พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา
ท่าน รักชาติ
ใจคอมันคงสมศักดิ์
วิเศษ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบัวสูงประธานในพิธี
รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ท่านรอง อภินันท์แก้วใส ท่าน
ไว้ใจได้ชัวร์
สทแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ กับผมนายภัทรกิจแก้วอุบล
กีฬากีฬา
สีภายในต้านยาเสพติด
วิเศษ ฮ่า
ทุกๆปีการศึกษา
ให้กีฬา
2568 รวม 2 วัน
แก่กอง
โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการ
ให้เป็นคน
ดังนี้
ผลของการฝึกตน
1. เพื่อให้นักเรียน
เล่น
มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง 3. เพื่อให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข
ท่านคณะฝ่ายบริหารเทศบาล ตำบลบุสูง ท่านสมาชิก ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
ชอบเอาเปรียบ
โรงเรียนขุมคำวิทยา
แข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับ
ผู้ปกครองนักเรียน ลูกๆนักเรียนที่
มัว
น่ารักทุกคน
ตัวเบื่อเหลือกำ
วันนี้
เกลียดชัง
กระผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มา เป็นประธานในพิธีเปิด กีฬาสีภายใน
กีฬา
ต้านภัยยาเสพติด
เป็น
โรงเรียนขุมคำวิทยา
ฮ่า
ก็ถือว่าเป็น
ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา เล่นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาชัยสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยา
ข้าพเจ้า
วิเศษ
ข้าพเจ้า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะ อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา